อรุณสวัสดิ์ค่ะ พระบิดาพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระเยโฮวาห์ พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด องค์พระเยซูคริสต์เจ้า สวัสดีค่ะ เพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องน้องลูกๆหลานๆทุกๆคน สำหรับในเช้าวันนี้ที่พวกเราทุกคนได้พร้อมใจกันที่จะเข้ามาและนั่ง ลงสงบจิตสงบใจ ฟังคำตรัสขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า ที่พระองค์จะทรงตรัสกับพวกเราในวันต่อวันในเวลาเช้าของทุกๆวัน และฟังในข้อพระคำที่พระองค์ได้ทรงบัญญัติไว้ ขอให้พวกเราทุกคนที่จะตั้งใจฟังนะคะ และก่อนที่พวกเราจะรับฟัง ก็ขอให้ทุกคนได้สารภาพความผิดบาปที่พวกเราทุกคนได้ทำบาปต่อพระองค์และผู้อื่น ขอให้พระองค์ทรงเมตตายกโทษความผิดบาป ประทานความอิ่มใจให้กับลูกทุกคนที่ได้หลงทำผิดด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า พี่น้องคะสำหรับในเช้าวันนี้วันที่ 8 พฤษภาคม พระองค์ทรงตรัสว่าลูกเอ๋ยอย่ามัวแต่รอให้ปัญหาในชีวิตของเจ้าหายไป สิ่งนี้จะไม่มีวันเกิดขึ้น เพราะในโลกนี้จะประสบความทุกข์ยาก แต่ชีวิตนิรันดร์อันปราศจากความทุกข์ร้อนของเจ้าถูกจัดเตรียมไว้อย่างดี รอคอยวันที่เจ้าจะได้รับเป็นมรดก ลูกเอ๋ยจงชื่นชมในมรดกซึ่งไม่มีใครจะเอาไปจากเจ้าได้ แต่อย่าแสวงหาสวรรค์บนโลกใบนี้เลย จงเริ่มต้นทุกๆวันด้วยการเตรียมตัวให้พร้อม รับมือกับปัญหา จงทูลขอให้เราเตรียมเจ้าให้พร้อมที่จะเจอความยากลำบากทุกอย่างที่เจ้าต้องเผชิญ การเตรียมพร้อมที่ดีที่สุดคือการใช้ชีวิตอยู่ในเรา มือของเราที่ฉวยเจ้าไว้แล้ว จะไม่มีวันปล่อยเจ้าไป จงพูดคุยกับเราในทุกสิ่ง จงมองปัญหาด้วยความเบิกบาน และมองว่าเป็นความท้าทายที่แท้ เราและเจ้าสามารถรับมือได้ด้วยกัน ลูกเอ๋ยจำไว้เสมอว่าเราจะคอยอยู่เคียงข้างเจ้า และเราได้ชนะโลกแล้ว อาเมน ให้เรามาฟังในข้อพระคำยอห์นบทที่ 16 ข้อ 33 เราได้บอกเรื่องนี้แก่ท่าน เพื่อท่านจะได้มีสันติสุขในเรา ในโลกนี้ท่านจะประสบความทุกข์ยาก แต่จงชื่นใจเถิด เพราะว่าเราได้ชนะโลกแล้ว อิสยาห์บทที่ 41 ข้อ 13 เพราะเราคือพระเยโฮวาห์พระเจ้าของเจ้าจะยึดมือขวาของเจ้าไว้ คือเราเองพูดกับเจ้าว่าอย่ากลัวเลย เราจะช่วยเจ้า ฟิลิปปีบทที่ 4 ข้อ 13 ข้าพเจ้ากระทำทุกสิ่งได้โดยพระคริสต์ผู้ทรงเสริมกำลังแก่ข้าพเจ้า อาเมน พระบิดาเจ้าข้าลูกๆทุกคน ขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์นั้นทรงรักและห่วงใยพวกเราทุกคน พระองค์ทรงตรัสว่า จงพูดคุยกับเราในทุก สิ่งที่ มองว่ามีปัญหาด้วยความคิด ที่เบิกบานและมองว่า เป็นความท้าทาย ที่เราจะสามารถรับมือได้ด้วยกัน ให้เราอยู่เคียงข้างกับพระองค์ตลอดไปลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ทรงชนะโลกแล้ว พระเจ้าทรงเป็นผู้เลี้ยงที่รัก พระคุณของพระองค์ไม่สูญหาย ทรงมอบชีวิตให้กับ ลูกนำชีวิตให้ลูกเดินไปทางของพระองค์พระเจ้าทรงสัมผัส ลูกในวันนี้ ลูกขอกราบขอบพระคุณพระองค์ ลูกจะอยู่เพื่อจะรักพระองค์ และลูกจะอยู่เพื่อจะกล่าวคำ เรียก เป่าประกาศของพระองค์ที่ลูกจะอยู่และร้องเพลงสรรเสริญพระองค์ตลอดไป อาเมน พระบิดาเจ้าข้าลูกๆทุกคนซาบซึ้งในพระคุณที่พระองค์ทรงเมตตาต่อลูกทุกคนตลอดมา พระองค์ไม่เคยทอดทิ้งลูกทุกคนกราบขอบพระคุณพระองค์พี่น้องคะสำหรับเวลานี้ ขอให้พวกเราทุกคนที่จะหันมาและ อธิษฐานทูลทุกสิ่งทุกอย่างต่อ องค์พระเยซูคริสต์เจ้าที่จะขอให้พระองค์ได้ทรงเมตตาที่จะปกป้องคุ้มครองทุกประเทศทั่วโลกให้พ้นจากภัยพิบัติจากภัยจากธรรมชาติต่างๆที่เกิดขึ้นในขณะนี้ขอพระองค์ได้โปรดเมตตาด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้าที่พระองค์จะทรงสถิตและปกป้องคุ้มครองคริสเตียนทุกคนให้พ้นจากภัยพิบัติต่างๆขอพระองค์ทรงนำพาให้คริสเตียนทุกคนที่จะ แบ่งปันพระพรของพระองค์ให้กับผู้ที่ยังไม่รู้จักพระองค์ให้รู้จักพระองค์ที่เขาจะได้รอดขอพระองค์ทรงนำพาปกป้องคุ้มครองประเทศไทยประเทศอเมริกาประเทศอิสราเอลและทุกประเทศทั่วโลกที่กำลังได้รับภัยพิบัติจากสงครามหรือ ภัยพิบัติจากธรรมชาติที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้ให้จบสิ้นไปด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้าขอพระองค์ทรงเมตตา ที่จะ อวยพระพรให้ประเทศสหรัฐอเมริกานั้นได้ หลุดพ้นจากภัยพิบัติต่างๆและประสบความสุขใน แต่ละคนที่จะไม่มีปัญหาใดๆขอพระองค์ทรงสถิตอยู่กับผู้นำ ที่จะนำพาให้ประเทศสหรัฐอเมริกานั้นอยู่อย่างสันติสุขขอพระองค์ทรงเมตตา ให้สติปัญญากับเขาที่จะ นำประเทศให้ไปสู่ความสันติสุขด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้าพระบิดาเจ้าข้าลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ทรงฟังคำอธิษฐานตอบคำอธิษฐานของลูกทุกคนทำให้ทุกคนเป็น ประสบความสำเร็จลูกขอฝากชีวิตของลูกทุกคนไว้ในฝีพระหัตถ์ของพระองค์แล้วแต่พระองค์จะทรงนำลูกทุกคนขอถวายชีวิตที่เหลืออยู่นี้เป็นผู้รับใช้ของพระองค์จนกว่า ลูกทุกคนจะจากโลกนี้ไปและพระองค์จะเสด็จกลับมาลูกกราบขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่แห่งเมืองนาซาเรตฮาเลลูยาฮาเลลูยาอาเมนขอพระเจ้าอวยพระพรทุกๆท่านนะคะ